สวัสดีครับคลิปนี้จะมาบอกวิธีการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราเองใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย จะเป็นยังไงมาดูกัน หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยนะครับน่าจะมีปัญหาเดียวกันกับที่เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเจอก็คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์ในตัวเอง เวลาที่เราจะเดินเข้าไปทักเข้าไปหาใครเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มั่นใจในตัวเองว่าฉันดีมากพอหรือเปล่าที่จะเดินเข้าไปแล้วก็พูดคุยกับคนอื่นทำความรู้จักกับคนอื่น หรือเข้าไปคุยแล้วรู้สึกว่าตัวเองมันไม่มีเสน่ห์มากพอที่จะทำให้ใครสักคนหนึ่งหรือคนที่กำลังคุยกับเราเนี่ยจำเราได้ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นที่จดจำรู้สึกไม่มีเสน่ห์ในตัวเองรู้สึกขาดความมั่นใจบางอย่างไป หรือบางคนอยากจะมีเสน่ห์เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเอาไปแบบว่าเดินเข้าไปหาสาวหรือเดินเข้าไปหาหนุ่มๆอะไรเงี้ยนะครับก็อยากจะรู้วิธีการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งคลิปวิดีโอเนี้ยผมจะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆ ที่ผมใช้กับตัวเองนะครับซึ่งเคล็ดลับที่ว่าเนี่ยผมได้มาจากหนังสือเล่มหนึ่งของครูเงาะนะครับก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า Niche to Meet Me นะครับหรือภาษาไทยก็คือค้นพบสิ่งมีค่าที่ชื่อว่าตัวเองนี่เล่มนี้นะจ๊ะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์โอเค ซึ่งไอ้เคล็ดลับไอ้นี้ที่ผมจะมาแบ่งปันเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ผมเอาไปใช้กับตัวเองแล้วก็มัน work มาก คือถ้าเกิดคุณเอาไปทำตามผมกล้าการันตีได้เลยนะครับว่าเวลาที่เราเข้าไปคุยกับคนอื่น เข้าไป keep connection กับคนอื่น คนอื่นจะรู้สึกดีกับเราแล้วอยากคุยกับเราเพิ่มมากยิ่งขึ้น เวลาเข้าสังคมก็เข้าง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราจะกลายเป็นที่จดจำของคนที่เราเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีเสน่ห์บางอย่างที่พิเศษมากกว่าคนอื่นทั่วไปในสังคมนั้นโอเคป่ะพอเราเข้าไปทำความรู้จักปุ๊บพอเรามีเสน่ห์สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเรากลายเป็นที่จดจำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ที่สำคัญเลยก็คือพอเรากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ฮอต <laughs> มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากรู้จักใครๆก็อยากทำความรู้จักกับเรานะครับดูน่าค้นหาโอเคป่ะแล้วที่สำคัญครับการที่เรามีเสน่ห์ในตัวเองเนี่ยพอเรากลายเป็นที่น่าค้นหาน่าพูดคุยด้วยนะครับแล้วพอเขามาพูดคุยเขาก็ประทับใจในความแบบมีเสน่ห์ของเราอีกสิ่งที่มันตามมาก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างในชีวิตเข้ามาด้วยนะครับโอกาสที่ว่านั้นก็หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะครับคือเยอะนะครับเพียงแค่ทำตามเคล็ดลับที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้เสน่ห์เราจะเพิ่มขึ้นแบบกระฉูดอะโอเคป่ะดังนั้นนะถ้าเกิดอยากรู้แล้วนะครับว่าไอ้เคล็ดลับอันเนี้ยนะมันทำยังไงมาดูกันเคล็ดลับที่ว่าจะมีอยู่2อย่างนะครับซึ่งแบ่งออกมาเป็นเสน่ห์2ประเภทเสน่ห์2ประเภทมีอะไรบ้างประเภทที่1คือเสน่ห์จับตาประเภทที่2คือเสน่ห์จับใจจับตากับจับใจมันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงนี้ครับเสน่ห์จับตาเนี่ยนะครับมันคือเรื่องของพื้นฐานทั่วไปหรือก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของเรามันก็คือการที่เรามีบุคลิกภาพที่ดี สะอาดสะอ้านดูแลตัวเอง แต่งตัวเหมาะสมนะครับผมแล้วก็เดินเนี่ยแบบว่าอกผายไหล่ผึ่งนะครับสง่าผ่าเผย มีความอ่อนน้อมถ่อมตน อารมณ์ดีจริงจัง เสียงดังฟังชัด ซึ่งไอ้สิ่งพวกนี้นะครับมันคือสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์จับตา ทุกอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเจอเขาในชีวิตประจำวันทั่วไป ต่อให้เขาไม่ได้หน้าตาแบบว้าวถึงขั้นแบบโอ้โหนี่มันหล่อสุดๆนี่มันสวยสุดๆเป็นคนหน้าตาธรรมดาพื้นๆทั่วไป แต่ถ้าเกิดเขามีองค์ประกอบเหล่านี้ครบอะเขาจะกลายเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์มากเลยว่ะถูกต้องปะอันนี้คือเสน่ห์จับตา เสน่ห์พวกนี้ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของความหน้าตาดีหน้าตาไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดถามว่าความหล่อความสวยความหน้าตาดี มันมีผลต่อเสน่ห์จับตาไหมมันก็มีผลจริงๆแหละมันก็ไม่ได้มีผลแบบเยอะมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างในตัวอย่างของหนังสือที่ครูเงาะเขาอธิบายมาเนี่ยนะครับเขาก็อธิบายให้เราเห็นจริงๆนะว่าบางครั้งบางทีความหล่อสวยเนี่ยมันจะหายไปเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าเปิดปากพูดอะไรบางอย่างออกมาแล้วพูดจาไม่ดีพูดจาไม่สุภาพไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับพูดไม่ชัดถ้อยชัดคำความสวยความหล่อเหล่านี้มันจะหายไปเลยจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าหน้าตามีผลไหมมันก็มีผลแหละแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าตาได้แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพให้เราเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเริ่มต้นง่ายๆจากการที่เราเริ่มดูแลตัวเองดูแลผิวพรรณตัวเองดูแลหน้าตัวเองนะครับดูแลการแต่งกายของตัวเองว่าใส่เสื้อแบบนี้แล้วมันเหมาะกับตัวเราไหมฝึกท่าทางการเดินนะครับให้หลังตรงสง่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถฝึกกันได้จริงไม่จริงแล้วเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าแน่นอนครับว่าคนเราเนี่ยนะครับเกิดมาคือพื้นฐานเรื่องของหน้าตาความสวยความหล่อเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือดูแลตัวเองเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น the best version มากที่สุดเปลี่ยนตัวเองให้ดูดีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะครับเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองได้แต่เราสามารถที่จะกลายเป็นคนที่สวยคนที่หล่อที่สุดในแบบของเราได้ซึ่งมันก็เริ่มจากการดูแลตัวเองเนี่ยแหละครับกลายเป็นตัวเราเองในเวอร์ชันที่มันดีมากที่สุดอะหล่อที่สุดในแบบที่เป็นเราสวยที่สุดในแบบที่เป็นเราเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดคุณอยากกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์จับตาก็เริ่มต้นง่ายๆจากการดูแลตัวเองแล้วฝึกเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของการพูดเท่านี้นะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์จับตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสน่ห์ขั้นถัดมาเป็นเสน่ห์ขั้นที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณมีปุ๊บนะถึงคุณจะมีเสน่ห์จับตาไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดคุณมีเสน่ห์ตัวนี้ก็คือเสน่ห์จับใจคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างมหาศาลเสน่ห์จับใจคืออะไรเสน่ห์จับใจคือขั้วสมดุลขั้วสมดุลคืออะไรผมจะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับเขายกตัวอย่างนักแสดง2คนมาให้เราได้เห็นว่าคนที่มีเสน่ห์จับใจเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีขั้วสมดุลบางอย่างอาทิเช่นคนแรกคุณโอปอนะครับคุณก็บอกว่าตอนแรกที่เขาเจอคุณโอปอเนี่ยนะครับคุณโอปอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความมั่นใจ และมีความตลกมาก เวลาที่เขาอยู่บนเวทีเนี่ยเขาดูเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็มีความตลกมาก แต่กลับกันพอมาหลังเวที เขากลายเป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน น่าเอ็นดู จนใครๆก็รู้สึกรักอันนี้คือสิ่งที่คุณเงาะบอกมานะครับว่าคุณอปอเนี่ยมีเสน่ห์จับใจ เพราะเขามีขั้วสมดุลอะไรบางอย่างอยู่ หรือคนต่อมาที่คุณเงาะเอามาอธิบายในหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์เขาบอกว่าคุณซันนี่เนี่ยเป็นคนที่ดูหล่อเหลาขี้เก๊กพี่ครับไหนบอกว่าที่แคสนี่ไม่ไกลจากหน้าปากซอยไงนี่ผมเดินมาจนจักแร้เปียกหมดแล้วนะเนี่ยเพราะฉะนั้นผมขอยืนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วคุณซันนี่ก็เดินไปใต้แอร์แล้วก็ผึ่งจักแร้อยู่ใต้แอร์นะครับนั่นเลยทำให้ครูเงาะได้เห็นว่าไอ้คนหล่อๆดูเท่ๆดูขี้เก๊กขี้เก๊กเล็กๆเนี่ยเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเปิดเผยธรรมชาติแบบสุดๆนี่ก็คือขั้วสมดุลบางอย่างที่คุณซันนี่มีแล้วกลายเป็นเสน่ห์จับใจ ฉะนั้นถามว่าขั้วสมดุลคืออะไร ขั้วสมดุลก็คือลักษณะนิสัยบางอย่างที่ตรงข้ามซึ่งกันและกัน อาทิเช่น ตลกแต่นุ่มลึก เด็ดขาดแต่เมตตา มีความเรียบร้อยและก็แข็งแกร่งเนี่ยอันนี้คือขั้วสมดุลแล้วคนที่มีขั้วสมดุลในตัวเอง คือคนที่มีเสน่ห์จับใจ ซึ่งทันทีที่ผมรู้เรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยจะสามารถกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์จับใจได้จากการที่เรามีขั้วสมดุลอะไรบางอย่างในการแสดงออก ผมก็เอาไปใช้ทันทีนะครับ คือจากเดิมเนี่ยนะครับมุมมองที่คนอื่นมีต่อผมนะที่ผมไปถามย้อนหลังมา ในมุมมองที่คนอื่นมีต่อผมเนี่ยเขาจะมองว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดูจริงจัง เป็นคนที่ดูแล้วคุยอะไรบางอย่างสามารถที่จะกลายเป็นที่ปรึกษาได้ และในทางเดียวกันก็มีความแบบแอบดุดุยิงยิงอยู่นิดๆนะครับซึ่งถ้าเกิดผมไม่ได้พูดอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยนะครับคุณเห็นผมแค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว เราไม่เคยทำความรู้จักกันมาก่อนเนี่ยคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าผมอาจจะแบบดูแบบดุดุยิงยิงนิดนึงก็ได้นะครับถ้าเกิดผมแบบดูอย่างเงี้ยเฉยๆแบบ เวลาผมอยู่ข้างนอก ผมจะทำหน้าทำตาแบบนี้เว้ยคนอื่นที่เขาไม่ได้เข้ามาคุยกับผมเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันดูหยิ่งมันดูดุจังวะแต่พอผมรู้เรื่องของขั้วสมดุลบางอย่างในตัวเองปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือผมกล้าที่จะเปิดเผยมุมบางมุมที่ผมเคยปกปิดมาก่อนให้กับทุกคนเนี่ยได้รับรู้ ผมเปิดเผยอีกด้านของตัวเองนะครับที่เป็นคนสบายๆง่ายๆ มีความตลกดูขี้เล่นขี้เล่นออกไปให้คนอื่นได้รับรู้ ซึ่งหลังจากแค่เปิดเผยอีกมุมหนึ่งของตัวเองออกไปนะครับจากเดิมที่ดูเป็นคนจริงจังซีเรียสดุดุยิงยิงสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะมีคนเข้าหาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเพื่อนใกล้ตัวคนหนึ่งของผมนะครับที่แต่ก่อนเนี่ยนะครับตอนที่ผมยังไม่เปิดเผยอีกด้านหนึ่งของตัวเองนะครับเราก็เป็นคนที่ไม่ได้สนิทกันมากมายขนาดนั้น แต่พอผมเปิดเผยอีกด้านหนึ่งของตัวเองออกมา ผมสามารถกลายเป็นคนที่สนิทกับเพื่อนคนนี้มากยิ่งขึ้นได้ พอเราสนิทกันปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันดีคืนดีนะครับมันก็บอกผมขึ้นมาว่าเฮ้ยมึงรู้ป่าวว่ามึงเนี่ยเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคุยด้วยแล้วรู้สึกว่ามึงมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่น่าคุยด้วยน่าค้นหาซึ่งก่อนหน้านี้ที่กูยังไม่รู้จักมึงยังไม่สนิทกับมึงขนาดเนี้ยกูคิดว่ามึงเป็นคนที่แบบหยิ่งๆดูจริงจังตลอดเวลาดูดุดุก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้าหาสิ่งนี้มันหมายความว่ายังไงครับการเปิดเผยอีกด้านหนึ่งของตัวเราเองเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยอยากเข้าหามากยิ่งขึ้นทำให้เรากลายเป็นคนที่ดูน่าค้นหาดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์สิ่งที่คุณควรทำก็คือหาขั้วสมดุลของตัวคุณเองให้เจอว่าปกติแล้วเนี่ยคุณเป็นคนแบบไหนแล้วคุณต้องการเปิดเผยอีกมุมหนึ่งด้านไหนออกไปให้คนอื่นรับรู้คุณต้องหาตรงนี้ให้เจอที่สำคัญก็คืออย่าเฟกนะครับอย่าเฟกที่สำคัญคืออย่าเฟกเด็ดขาดอย่าพยายามสร้างตัวตนอีกตัวหนึ่งที่มันไม่ใช่เราขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นเนี่ยมองเข้ามาเห็นว่าอ๋อฉันเป็นคนแบบนี้อย่าเฟกอีกตัวหนึ่งขึ้นมาโอเคป่ะเราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเราเพียงแค่ต้องเปิดเผยมุมที่คนอื่นไม่เคยรู้จักเรามาก่อนเท่านั้นเองซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่าสาเหตุที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เปิดเผยอีกด้านหนึ่งของตัวเองขึ้นมาซึ่งก็คือด้านของความตลกความสบายๆความขี้เล่นชิลๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะผมกลัวว่าผมจะกลายเป็นคนที่ดูไม่จริงจังดูไม่น่าเชื่อถือแต่พอผมเปิดเผยอีกมุมหนึ่งที่ผมเคยปิดบังมาโดยตลอดผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคนกลับชอบผมมากกว่าเดิมด้วยซ้ำโอเคป่ะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเฟกว่าตัวคุณเองเป็นยังไงคุณแค่ต้องเปิดเผยมุมบางมุมที่คนอื่นยังไม่เคยรู้มาก่อนของคุณขึ้นมาเท่านั้นเองซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างของขั้วสมดุลมาให้เราลองอ่านแล้วก็ลองวิเคราะห์เล่นๆนะครับว่าเรามีขั้วสมดุลแบบไหนนะครับอาทิเช่นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวใจสู้ขั้วสมดุลก็คืออ่อนโยนเมตตาผ่อนคลายหรือชอบสอนชอบแนะนำชอบให้คำปรึกษาขั้วสมดุลก็คือรับฟังคำแนะนำยอมรับความผิดสนุกและก็ตลกซึ่งมันก็มีหลายตัวอย่างมากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเอาไว้ให้คุณก็ลองอ่านดูแล้วกันนะครับว่าคุณตรงกับข้อไหนไหมนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดวิเคราะห์เยอะแยะนะครับว่าขั้วสมดุลของฉันคืออะไรขั้วสมดุลของฉันคืออะไรไม่ต้องนั่งคิดวิเคราะห์เยอะแยะเพียงแค่ต้องเปิดเผยมุมบางมุมที่เราคิดว่าคนอื่นไม่เคยเห็นมุมนี้จากเรามาก่อนให้เขาได้เห็นซึ่งไอ้มุมที่เราจะเปิดเผยนั้นมันก็ต้องเป็นมุมที่เรา comfortable นะเราต้องสบายใจนะที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้ว่าเฮ้ยฉันก็มีมุมนี้เหมือนกันนะต้องเป็นมุมที่เราสบายใจเหมือนกันนะแล้วพอเราเปิดเผยออกไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นขั้วสมดุลอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีเสน่ห์จับใจมากยิ่งขึ้นโอเคก็เนี่ยแหละครับคือเคล็ดลับง่ายๆในการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราเองนะครับ2วิธีนะครับมีทั้งเสน่ห์จับใจแล้วก็จับตาก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับให้ไปสั่งซื้อกันโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครอยากซื้อก็ไปสั่งซื้อได้นะครับของครูเงาะคุณจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเองอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้เป็นแค่หนึ่งในอีกหลายบทของหนังสือเล่มนี้นะครับที่ผมหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาพูดคุยเรื่องอะไรหรืออยากจะให้ผมแนะนำหรือพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ข้างใต้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ